คาสโนยาสนั้นจะว่าไปแล้ว ก็ถือว่าเป็น รัฐที่ใหญ่มาก มีพื้นที่ประมาณ2,200,000 ตารางกิโลเมตร แต่มีประชากรแค่ 3 ล้านกว่าเกือบ 4 ล้านคนเท่านั้นเอง วันนี้รัฐนี้นั้น มีเรื่องของอดีตน่าสนใจมากเลยทีเดียว คนที่นี่นั้นแบ่งออกเป็นหลายชนชาติ และแต่ละชนชาตินั้นก็มีลักษณะ การกินอยู่แต่งตัวและวิถีชีวิตที่ต่างกันนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นส่วนกลางของพิพิธภัณฑ์ คาสโนยาส พิพิธภัณฑ์นี้ ได้สะท้อนให้เห็นว่าวิถีชีวิต การกินอยู่ การใช้ชีวิต การใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ของคนในท้องถิ่นตรงนี้นั้นเป็นยังไง เมื่อประมาณ 3,000 กว่าเกือบ 4,000 ปีนั้น คนในบริเวณนี้หล่อเขาเรียกว่าเป็นหม้อ ซึ่งทำด้วยทองแดง ฉะนั้นบริเวณนี้จีนก็คือ ผู้ที่อยู่ในละแวกนี้และเกี่ยวข้องกับประเทศจีน หลังจากที่เหตุการณ์นั้นได้เปลี่ยนไปทุกยุคทุกสมัยนั้น วันนี้เราคงจะเห็นนะครับว่า คนที่มาพัฒนาบริเวณนี้จริงๆนั้นไม่ใช่คนท้องถิ่น ก็กลายมาเป็นคนรัสเซียเมื่อ 300-400 ปีที่แล้ว เราจะเห็นนะครับว่ามีโครงกระดูกของแรด แล้วก็มีโครงกระดูกของช้างแมมมอธที่นี่นั่นคือที่กำเนิด ของสัตว์เหล่านี้ พิพิธภัณฑ์นี้ กำลังสะท้อนอดีตให้เราเห็นนะครับว่า เมื่อก่อนนั้นมีลักษณะของสิ่งแวดล้อมอย่างไร แล้วก็เปลี่ยนแปลงออกมาเป็น ไซบีเรียวันนี้ และวันนี้ครับโลกร้อนกำลังจะทำให้ไซบีเรียเปลี่ยนแปลงอีกเช่นกัน อาจจะเปลี่ยนแปลงกลับไปเป็นไซบีเรียเดิมก็ได้ พิพิธภัณฑ์นั้นแสดงให้พวกเราได้เห็นนะครับว่าอดีตของมนุษย์ มีที่มาและเป็นไปอย่างไร และวันนี้ถ้าเราได้เข้าใจพิพิธภัณฑ์ อย่างถูกต้องนะครับ ก็จะทำให้เราจะปรับตัว เราจะบริหารตัวเองนั้นได้ดีขึ้นครับ วันนี้เป็นตัวอย่างที่ดี ว่าทำยังไง คนไทยเราที่มีของเก่าๆเยอะรัฐบาลที่กำลังดูแลพิพิธภัณฑ์อันนี้จะร่วมมือกันยังไง เพื่อที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวในอดีตถึงปัจจุบันนั้นให้กับชนรุ่นหลังได้เข้าใจและได้ปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของอนาคตครับประเทศไทยของเราน่าจะ ศึกษาเรื่องการจัดพิพิธภัณฑ์ที่สามารถจะสะท้อนอดีตที่จะสามารถบอกกล่าวคนในยุคปัจจุบันนั้นให้รู้จักตัวเองได้มากขึ้นอย่างไร พิพิธภัณฑ์นั้นอาจจะบอกให้คนไทย รู้ว่าคนไทยควรจะวางตัวอย่างไงให้เหมาะสม กับวัฒนธรรมที่เป็นตัวของเรา และวัฒนธรรมที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงครับ